รอยฟันเต็มเลย
นะรอยฟัน เนอะ ฮะ
ว้า ดูรอยหมูดิ น่ะ
โอ้ มันลงจริงนะ
น่ะ
หักน้อย โอ้แข็งเป๊ก
หมดเลยเนี่ย
โอ้ลงมาจริงอะ
เนี่ย ลงเลยดิ เยี่ยมเลยก็เห็นเนี่ย
อ๋อถ้าเราดักไว้ อาทิตย์
นี่นะพ่ออยู่นี่
อ๋อถ้าเราดักไว้อาทิตย์ที่แล้วเรียบร้อยนะเอ็ม
เนี่ย นี่ดวนหมุนนะ เนี่ยก็ดูเลยนี่ นี่นะ มันหมุนเด่นหมดนะ
ลงมานู่นเหรอ
แล้วนี่ นี่เจ้า มันมาเล่นเนี่ย เนี่ย มันเดินมันขาให้ เห็นไหมเจ้า ขาอะไรเนี่ยขาฟัน
มันมืดมองไม่เห็น
นี่เจ้ามันมาเล่นอยู่นี่ ดูน่ะรอยมันข้ามมาเนี่ยดูดิ ดูน่ะ
นี่รอยเก่ารอยใหม่เนี่ย
เนี่ยรอยใหม่ ดูน่ะ รอยใหม่บ่ เนี่ย เนี่ยรอยใหม่ดิ เนี่ย
ฮะ นี่รอยใหม่เหรอ
เออนี่รอยใหม่เนี่ย เนี่ยใช่บน ไฟเขาไม่เอามาหรือเปล่า
มีไหมมีรอยเพิ่มไหม
มีแต่รอยเท้านี่เหรอ
อันนี้รอยวันไหนเนี่ย
ที่ใส่
นู่นไง
โอ้โหมันก็ไม่เห็นบอกขามันนะ
ป๊าดเอ็ม
ขาใหม่ด้วยนี่
ป๊าด
ถ้าใส่วันนั้นเรียบร้อยเลย
โอ้ดูรอยดิ
ถ้าเราใส่วันนั้นเรียบร้อยเลยนี่ เนี่ย
ไม่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ
ถ้าใส่วันนั้นคือเรียบร้อยเลยนี่ ใหม่ๆเลยนี่
ไม่ใช่รอยมันไปเมื่อกี้เหรอ
เนี่ย
ป๊าด
เนี่ยเราเนี่ยบังคับใส่นี่เลยนี่
เนี่ยมันมาข้ามตรงเนี้ย
ที่ละขั้นนี่แหละเนี่ยอันนี้รอยใหม่เลยเนี่ยนะ
ข้ามนี่ ป๊าดรอยยังเปียกอยู่เลย
ใหม่ๆเลย
เอ้ยถ้าเราใส่ไว้อาทิตย์ที่แล้วนะเรียบร้อย
เรียบร้อยผมบอกว่าเรียบร้อยไง นี่ไปใส่ข้างบนนี่ ใส่เยอะแล้วเนี่ย
แสนเดียว
ฮะ
แสนเดียวไอ้นั่นเนี่ย
ไม่ใส่ที่นี่สองอันเลย
ฮะ
ที่นู่นเอาไว้ก่อน เพราะเรารู้แล้วมันลงได้ที่นี่ เนี่ย
ตัวนี้
ดู
ตัวใหญ่นะเอ็ม
ดู
อันนี้รอยขี้ฟัน ป๊าดรอยจะๆเลยว่ะ นี่ มันข้ามตรงนี้ทางเดียวเลยเนี่ยตรงนี้
เนี่ย
เดี๋ยว
เราดูขาก่อน
เนี่ย เอ็ม
โอ้ยพี่เชษมา
เนี่ย
นี่เจ้าดูขานี่
อ๋อ
นี่ เนี่ยปื๊ดนี่ใหม่ๆนี่ เห็นไหม
โอ้
ใส่ไหนเอาใส่นี่เลยเนี่ย
เนี่ยเอ็ม
ฮะ
เต็มตีนเลยอ่ะ
เต็มดินเลยเนี่ย
ข้ามตรงนี้เลย
เลยข้ามมันเลยนี่
ว้าตัวนี้
ไก่
ลอยโหลไม่อยู่
เนี่ยเจ้าจิตลีลาใส่มาได้ดิ เจ้าดูขามันดิเรามาทำอะไรครับ
ลงพื้นที่จริง
นี่นะครับวันนี้คือเราลองมาลองใส่หมูป่านะครับ
พื้นที่จริงพื้นที่จริง
นี่นะครับ คือเรามาลองใส่หมูป่านะครับอันนี้
ดูรอย
3 ปอครับหากินอยู่
สามอสามอ
3 อนะครับหากินอยู่ประเทศเกาหลีนะครับ วันนี้คือมาใส่หมูป่านะครับ เราลองชมไอ้รอยเท้าดูนะครับว่าใช่หมูป่าไหมก็ลอง นี่ดูนะครับ อันนี้ครับอันนี้คือรอยขานะครับเพิ่งลงมาไม่นานนะครับเพิ่งลงมาวันสองวัน แบบฝ่ามือเลยนะครับนี่
อยู่หรือเปล่าวันสองวันเพิ่งลงใหม่
นี่นะครับอาจจะลงตอนเย็นนี่ก็ได้นะครับนี่นะครับ ไม้ต้องเอาท่อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ว่ากลัวจะไม่อยู่นะครับ
อยู่ไหมเอ็ม
ฮะ
อยู่ไหม
น่าจะอยู่แหละ
ฮะ หักมานี่
อยู่ อยู่อยู่อยู่
หักมาเสียดายเลย
อยู่ นี่นะครับ ไม่หักหรอกหักให้มันเอาไปทั้งดุนแหละ แต่ก็ไม่แน่เลยนะ สอยไปสอยมา
กลัวมันหัก
ท่อนขนาดนี้ว่าจะอยู่ไหมครับนี่ เพราะว่าประมาณสัก80-90 โลนู่นแหละครับหมูตัวนี้
นะ
อยู่ไหม
ใหญ่กูก็ปั้น100 โลขึ้น
มัน100นะครับเขาว่า100 โลนะครับถ้า เจ้าว่าอยู่ไหมโอ้อยู่ อย่างนี้ก็อยู่ นี่นะครับ
ตาย ผมไม่ได้เบอร์8มา
บริษัทซ้ำนะครับใช่ไหม
อยู่รถมีประแจไหม
มีคิม
เออไป
ว่าย หนาวก็หนาวนะครับ
ทำไมอ่ะประแจก็ไม่ได้เอามา
เจก็ไม่ได้เอามานะครับไม่ต้องใส่ครับกุญแจ
ฮะ
ไม่ใส่ก็ได้ครับ
รถทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไง
ดีอย่างนั้นแล้ว
ฮะ
กุญแจมาทำอะไร
ประแจมาขันไอ้นี่ไง
ไหน ไหนดูสิครับ ขันทำไม
ต้องมาล็อกนี่
ไม่อยู่อ่ะ แล้วทำไงบัดนี้เขา
ต้องกลับไปเอาประแจอยู่รถเหรอ
ไปเจ้าวิ่งไป เนาะค่อยวิ่งไม่ได้หรอก ไปเขาจะเจาะให้เนี่ย เอา นี่นะครับ ต้องทำช่องทำอะไร
แล้วถุงก็ไม่ได้เอามา
ทำไม
เก็บขี้ดินเก็บดิน
ตรงไหนจะเทไปข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่าง เดี๋ยวเราจ้องฝังอยู่ไม่ใช่ป่ะ ถ้าไม่ฝังก็ทิ้งข้างล่างอย่าไปทิ้งข้างบน เพราะมันเป็นทางลงทางนี้ไงที่จริงก็ไม่อยากอยู่เลยข้างบน
โอ้ที่ขอนไม้ที่ผมขวางไว้นี่
พอดีเลยป่ะ
ดูรอยมันเตะดิเนี่ยเห็นไหมเตะมานี่นะ เห็นไหม ปึ้งมานี่
นี่ครับรอย
นี่ นั่นมันรอย มันยังเตะยังเป็นขุยอยู่เลยเนี่ย
พรุ่งนี้มันก็ลงมา
แสดงว่ามันเพิ่งลงไปวันนี้
พรุ่งนี้ก็ลงมา เจ้าไม่วิ่งไปเอาบอลนี่ ฮะ
เอาไป เดี๋ยวขุดก่อน
มันจะดึกดิ
เห็นคนไหมเนี่ยไม่เห็นแต่ดิน
ไม่ให้เห็นคนหรอกเห็นแต่คน แต่นี้ก็พอเนี่ย อันนี้ลองมาใส่ของจริงนะครับ ต้องรอดูผลงานอีกนะครับแต่เห็นแต่ รอยขามันแบบแจ่มมากเลยกำปั้นนู่นนะครับ ที่แน่ๆตอนนี้คือหนาวมากนะครับ ยิ่งฝนตกใหม่ๆมันจะลงมาเล่นน้ำแฉะๆนะครับพรุ่งนี้ยังไงก็ลงครับ ใช่ไหม ลงไหมพรุ่งนี้
โอ้ไม้สวย
พรุ่งนี้ลงไหมครับ
น่าจะไม่พลาด
น่าจะไม่พลาดนะครับ นี่มาใส่ประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนะครับนี่ พอดีเป๊ะแล้วครับนี่ แจ่มมากครับ
อันนี้ของตัวเองอะใช่ไงก็ได้ แต่ของลูกค้าต้องทำให้ดีหน่อย
เจ้าไปขวดทิ้งทำไมนั่นน่ะ ไม่ให้มันมีเหมือนเดิม
ท่อไง ใส่ท่อ
เจ้าไม่ไปเอาก่อนบ่ลูกพี่
เดี๋ยว
ว่าจะใส่อย่างเดียวหมดเตรียมพร้อมมีอย่างเลยวะ
ลืมประแจ
ฮะ
ลืมประแจรีบเกิน
ข้างล่างไม่เป็นไรเพราะมันมาจากข้างบนไง
ฝังท่อตั้งไม่ได้นะเสียดายมากเลย ดูรอยนี่แบบ ยกขาไม่ผ่าน อยู่ตรงไหนนะ
เจ้าไปเอากุญแจไป อยู่ข้างหลังล่ะ ตอนเจ้าไปเจ้าก็โทรมาหาค่อย อันนี้เอาไว้นี่ก่อนเจ้าไปเอาของก่อน เอาอันนี้ใส่ถุงเสื้อไป เดี๋ยวให้มาดูคลิปต่อไปนะครับ
ต่อ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับพอดีลืมเอาครีมมานะครับก็เลยต้อง วิ่งลงไปเอาอีกนะครับ เอามากี่อันมันดิ เจ้าเอาตัวไหนมาวะดิอู้ เจ้าไม่เอาอีกตัวหนึ่งมา
พูดเหมือนเห็น
ฮะ โอ้อีกตัวหนึ่งเว้ยครีมนะ อันนี้ก็ได้อยู่บ่ นี่ครับ ตัวนี้มือเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ วิธีการใส่นะครับนี่ ดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ เราใส่ครอบกับไอ้ท่อไว้เลยนะครับนี่ ของแท้ ใช่อยู่บ่
เอ้ย
ใช่อยู่บ่
เอาคลิปไปไว้ไหนเราเมื่อกี้
นั่น นี่ไง นี่นะครับ ครอบกับท่อไว้ก่อนนะครับ ไฟเขาไม่เอามาเนาะ
ไฟเนี่ยลืม
โอ้ นี่นะครับต้องดึงรูดสปริงมานะครับ นี่นะครับ ต้องเอาสปริงตัวนี้ให้อยู่นะครับ ว่าแรงดันจะอยู่กับตัวนี้นะครับ แรงดันเราจะอยู่กับตัวนี้นะครับถ้าสปริงตัวนี้ไม่อยู่ก็ติดก็หลุดนะครับ ต้องขันตัวนี้ให้แน่นต้องเอาให้อยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่เด้งก็คือ มันก็จะหลุดออกไปได้นะครับ นี่ครับคลิปต่อจากนั้นครับเมื่อกี้มัน ล็อกยากไปหน่อยครับก็เลยต้องช่วยกันนะครับ ว่ามันไม่มีไฟนะครับ นี่ครับพอทำเสร็จแล้วก็ออกรูปแบบนี้เลยนะครับนี่
เอารีบ
นะครับตอนนี้คือต้องรีบใส่แล้วนะครับ ว่ามัน
เฮ้ย
เจ้าแก่นั่นก็ได้นะ
ตึงเกิน
นี่ครับล็อกไว้กับไม้แบบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ หายอีก
อะไรล่วงลงนั่น ฮะ
น็อตวะ
น็อตอะไร
ไม่รู้แล้ว มันแม่ นี่ไหม
อยู่นี่
อ๋ออะไรร่วงอ่ะ
อะไรร่วงลง ได้ยินไหมดังปิ้ง
เจ้าไม่หมุนอีกสักรอบบอลูกพี่
สายมานี่พอดี
ฮะ ไม่เขาหมุนสักรอบลูกพี่
ไม่ได้สายตึง
เจ้าแม่มันไม่ตึง
สายมันสั้น
น่ะ ถ้าอย่างนี้มันรวมเนี่ยมันมีสิทธิ์แบบไม้หักได้นะครับ
เดี๋ยวดูก่อน
มันดึงไปดึงมาไม้หัก
เนี่ยพอดีนะ
เนี่ยเจ้าเห็นไหมเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมีโอกาสหลุดนะครับ
พอดีพอดี อ่ะส่ง เอาดินไปทิ้งเลย
นี่นะครับ ต้องใส่แบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวต้องเอาข้างๆมันมาใส่ข้างล่าง ต้องทำแน่นๆนะครับ นะครับต้องใส่ให้มันอย่างนี้นะครับ เอาใบนั้นออกพี่ ปิดเนียนๆอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยว เอาใบไม้ใส่ ส่งมาทางนี้หน่อย
แบบเนียนๆนะครับ เหมือนคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตรงนี้คือสภาพคือกลับมาเหมือนเดิมนะ นี่ครับ คือสภาพไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่คือใส่เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้หลังที่สองเราไปใส่อยู่ไหนครับ
โอ้มือตื้อๆแล้วใส่ตรงไหนได้แล้วเนี่ย
ฮะ
มือตื้อๆใส่ตรงไหนได้
มืดแล้วนะครับนี่ นะครับกระเป๋าหากินนะครับ เป๋าหมาน วันนี้ใส่ไปกี่ไม้ครับ
อาจจะได้ไม้เดียว
น่าจะได้ไม้เดียวนะครับผม
ฮะ ลูกส่องไกลๆหน่อย เนียนไหม
นี่นะครับ
เหยียบ
นู่นจะค่อยต้องลงมาข้างล่างแล้วจะเอาใบไม้ลดใส่ข้างบน เนี่ยใส่ข้างบนเนี่ย นี่นะครับเราต้องทำให้แบบ เจ้าไปเอาที่นั่นมาก็มานู่นตัว นะครับ เราต้องทำเหมือนแบบไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่ครับเราต้องบังไว้อย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ คืออันนี้คือพรุ่งนี้คือหวังผลเลยนะครับ ผมลองมาชมกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ
หรือเปล่าอาทิตย์หนึ่งไป
พรุ่งนี้ก็มาชมตัว โอเคนะครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ หากินมันเหมือนกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับผม